สีจะไม่เปลี่ยนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูในหัวข้อของมันนะครับลองแชร์หน้าจอขึ้นไปอันนี้เข้ามาแปดคนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่สี่นะ อ่าโอเค
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหน้าที่สี่นะครับใครมีหนังสือเราเปิดหน้าสี่อ่ะนั้นในชีวิตประจำวันเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกรดเบสอยู่แล้วนะทั้งผลไม้รสเปรี้ยวนะครับหรือในส่วนที่เป็นเบสก็เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับสบู่ที่เรานะครับ ฟอกตัวอาบน้ำเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของกรดเนี่ยมันจะมีเรื่องกระดาษลิตมัสครูบอกไปแล้วเป็นเครื่องมือการทดสอบเพราะว่าบางอย่างมันชิมไม่ได้ ก็จะมีเครื่องมือทดสอบโดยใช้กระดาษนะครับไฮไลท์ไว้นะ แดงเป็นน้ำเงินก็จะเป็นเบสใช่ไหม แล้วอีกอันนึงเขาก็ใช้การบอกเป็น พี เอช พี เอช ตัวนี้ นะก็จะมีหนึ่งถึงสิบสี่ หนึ่งถึงสี่นะครับบอกสเกลไว้ อ่า ถ้าเป็นหนึ่งเนี่ย นะครับ จนถึงเจ็ดคือกลางแล้วก็สิบสี่ นะความเป็นกรดจะมีทางด้าน ด้านบริเวณนี้ตั้งแต่เจ็ดลงมาจะเป็นกรด ถ้า มากกว่าเจ็ดขึ้นไปนะครับจะเป็นเบส ส่วนตัวเบสเองเนี่ยเป็นกลาง นะ สเกลจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นขั้นต้นเขาก็บอกโดย พี เอช ก็ได้ ในเรื่องของกรดก็จะมี ชนิดของมันมีสองแบบ อันแรกคือกรดทวิภาคหรือเราเรียกว่ากรดไฮโดร ทำไมเรียกว่ากรดไฮโดรเพราะในโครงสร้างมันเนี่ยมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ ไฮโดรในที่นี้คือมีไฮโดรเจนนะครับ มี H ไฮโดรเจน เราสังเกตง่ายๆโครงสร้างมันมีไฮโดรเจนมันจะเขียนเป็น เอช เอฟ เห็นไหม เอช เอฟ เอช ซี แอล เอช สอง เอส โอ สี่ เอออะไรเงี้ย คือมีตัวไฮโดรเจนหนึ่งตัวแล้วก็มีธาตุอโลหะ ไฮโดรเจนกับธาตุอโลหะนี่คำนี้นะครับ มีไฮโดรเจน มีธาตุอโลหะ เมื่อไหร่ก็จะเป็นกรดที่เรียกว่ากรดไฮโดรนะหรือบางทีกรดทวิภาคก็แล้วแต่ เนี่ยจำแนกได้อันที่สองออกซิ นะเราเราเราพยายามจำชื่อจะได้จะได้จำโครงสร้างได้ออกซิก็ออกซิเจนนะครับ ออกซินี่คือออกซิเจน มีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบในโครงสร้างกรดจะต้องมีออกซิเจน อย่างแอซิติก ซี เอช สาม ซี โอ โอ เห็นไหมครับ มี O หมดเลยเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นกรดออกซิ อันนี้คือสารละลายกรดแน่นอนมีฤทธิ์นะครับมีฤทธิ์กัดกร่อนอะไรต่างๆนั่นเอง ส่วนสารละลายเบส จะมีความตรงข้าม นะมันจะไม่เปรี้ยวหรอกแต่มันจะลื่นๆมีรสฝาด นะถ้าอะไรที่ชิมได้รสฝาดแต่มีความกัดกร่อนนะ อย่างเช่นสารละลายเบสเช่นโซดาไฟอย่างเงี้ย เบสที่รู้จักก็แอมโมเนียนะโซเดียมออกไซด์หรือโซดาไฟที่เขาไว้โรยท่อเวลาท่อมันตัน นะครับมีปูนสะมีปูนขาวที่เราใช้โรย นะ แล้วก็นะครับพวกเบกกิ้งโซดา นะหรือพวกผงฟูครับเราเรียกใส่พวกผงฟูใส่ขนม อ่ะทีนี้ การเป็นกรดเบสพวกนี้เนี่ยมันเป็นเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเราจะมาเรียนเรื่องทฤษฎีกันในม ห้า เราจะรู้ลึกขึ้นนะครับมากขึ้นไม่ใช่แค่ทดสอบกระดาษลิตมัสแล้ว อันแรกคือทฤษฎีกรดเบสก็มีคนนิยามขึ้นมา คนที่นิยามกรดเบสขึ้นมานะครับในแต่ละยุคแต่สมัยเพื่อเอามาใช้ในการอ้างอิง ในยุคแรกเรียกว่าทฤษฎีกรดเบสของอาเรเนียสนะปี สองสี่สามศูนย์ หรือประมาณสัก สองร้อยสามสิบ ปีที่แล้วใช่ไหม นะอาเรเนียสสวันเต อัลกุสนะครับก็เป็นคนบอกนิยามนะกรดเบสเราเลยตั้งทฤษฎีว่าเป็นทฤษฎีกรดเบสของอาเรเนียส อ่าไฮไลท์ตรงสี นี่ไว้ คืออะไรกรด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 คือสารที่ละลายน้ำนะครับ แตกตัวให้ไฮโดรเจนบวกเราเรียกว่าไฮโดรเจนไอออน อ่าต้องละลายน้ำนะเบส เป็นสารที่ละลายน้ำเหมือนกัน แล้วแตกตัวให้ โอ เอช ลบหรือเรียกว่าไฮดรอกไซด์ไอออน ในทฤษฎีอาเรเนียสเนี่ย บอกไว้เลยว่าละลายน้ำแสดงว่าสารใดๆที่ไม่ละลายน้ำก็นิยามกรดเบสยังไม่ได้ เพราะเขามีคำว่าละลายน้ำโอเคนะครับ นะทีนี้ยังไงมันมันมีข้อจำกัดก็อธิบายได้แหละระดับหนึ่งแต่ข้อจำกัดคือสารบางบางอย่างบนโลกอ่ะหลายๆชนิดมันไม่ละลายน้ำบางตัวมันไม่ได้ละลายน้ำไงแต่มีสมบัติเป็นกรดเป็นเบส ทำให้ทฤษฎีนี้ก็เลยนะครับไม่เป็นที่นิยม ในหลังนั้นมาแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะอ่ะคำว่าละลายน้ำคืออะไรกรด กรดละลายน้ำ เราก็เขียนกรดออกมานะครับอ่า อี เอช เอฟ เดี๋ยวครูแคปหน้าจอส่งให้ก่อน จดบันทึกตามด้วยนะ อันนี้เข้ามากันส่วนใหญ่ละใครมีหนังสือลืมเอาด้วยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวอธิบายทีละสมการนะครับ กรด เอช เอฟ ตัวนี้ เวลาเขียนลูกศรก็เขียนไปทางขวาถ้ามีน้ำอยู่ด้านบนคือละลายน้ำ อันนี้คือละลายน้ำนะครับ มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ละลายเสร็จแตกตัวให้ ไฮโดรเจนไอออน นะแล้วก็มีลบ นะครับไฮโดรเจนไอออนเป็นบวกอีกตัวเป็นลบเพราะว่าลบกับบวกหักล้างกลายเป็นศูนย์นะครับประจุจะเป็นศูนย์เสมอ อ่าหรือบางสมการเขียนน้ำเข้ามาเลย มีไฮโดรเจนฟลูออไรด์เป็นกรด มีน้ำเข้ามากรดจะมีหน้าที่นะฮะจ่ายโปรตอนหรือไฮโดรเจนไป แล้วกลายเป็น เอช สาม โอ บวก ก็ได้เขียนได้สองแบบ ไฮโดรเนียมไอออนกับไฮโดรเจนไอออนเป็นเป็นการแสดงถึงความเป็นกรดเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเขียนข้างล่างไว้นะครับ แต่รู้สึกหนังสือจะมีบอกอยู่นะ อ่าตัว H บวกเนี่ย นะครับไฮ ไฮโดรเจน นะมีไอออนด้วยนะเพราะว่ามันมีประจุบวก แต่ถ้าเป็น เอช สาม โอ บวกเนี่ยเกิดจากน้ำบวกกับไฮโดรเจนอีกหนึ่งตัวนะครับ มันจะเรียกว่าไฮโดรเนียม ไฮโดรเนียม นะไอออน ไฮโดรเนียมไอออน อันนี้เป็นตัวความหมายเวลาจะพูดถ้าเป็นเบสแตกตัวแล้วนี่เบส ลิเธียมไฮดรอกไซด์ นะครับชื่อคือลิเธียมไฮดรอกไซด์ แตกตัวไปก็จะได้ลิเธียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนตัวนี้แสดงสมบัติเป็นเบสตัวนี้แสดงสมบัติเป็นกรด อันนี้เป็นตัวอย่างของสมการที่พูดของอาร์เรเนียส โอเค จดเสร็จแล้วใช่ไหมครูไปต่อนะครับ เสร็จหรือยังเอ่ย อ่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในนี้นะครับอันนี้ตัวอย่างที่ครูสอนไปนะกรด นะกรด มีไฮโดรเจนอยู่กรดต้องมีไฮโดรเจน แตกตัวให้ไฮโดรเจนแล้วก็ไอออนลบของมัน ถ้าเบสมี โอ เอช อยู่ใน ในโครงสร้างด้วยแตกตัวให้บวกแล้วก็ให้ โอ เอช ลบ นะครับตัวอย่างก็ดังนี้ นะอ่านี่ไงไฮโดรเนียมนะครับ อย่างในภาพนี้อธิบายในภาพนี้ นะ ก็ นะครับไฮโดรเจนเสียอิเล็กตรอนอ่าจ่ายโปรตอนไป เดิมน้ำเนี่ยมีแค่สองตัว รับมาอีกตัวหนึ่ง นะครับรับไฮโดรเจนบวกมา ก็กลายเป็น เอช สาม โอ บวก แล้วก็ O ลบนะที่เรียกว่าไฮโดรเนียมไอออน อันนี้ครูให้เขียนไปแล้วนะครับ อ่าโอเคนะ ฉะนั้นนะครับ ไฮโดรเนียมไอออนน่ะหรือว่า ไฮโดรเขาเรียกว่าบางทีเขาเรียกว่าตัว ไฮดรอกไซเนียมไอออน ก็ได้แต่นิยมเรียกเป็นไฮโดรเนียมไอออนมากกว่านี่คำศัพท์ที่เขาเพิ่มให้ อันนี้ผ่านไหมครับ ผ่านเรื่องสมการเนาะเดี๋ยวจะให้ลองเขียนสมการ ทดสอบความเข้าใจอ่านี่นี่ มาหน้านี้ นะครับ วันนี้จะขึ้นให้สองทฤษฎี อ่าเดี๋ยวมาลองดูตรงนี้กัน เดี๋ยวเรามาเติมกัน อ่ามาเติมกัน อ่าตัวแรกตัวแรก ดูว่าถ้ามีลูกศรเมื่อไหร่คือมันเปลี่ยนรูปแล้วนะครับเป็นสารใหม่เป็นสารใหม่ นะ อ่าตัวนี้มี aqueous สองตัวเลยบวกกันไอออนเราก็แยกมันครับเวลาทำโจทย์เจอหนึ่งเราแยกมันก่อน ตรงไหนมีไฮโดรเจนนักเรียนดูเลยนี่ ตรงนี้ใช่ไหมไฮโดรเจนแยกมัน นะเทคนิคนะครับแยกมัน อ่า ไฮโดรเจนจะเป็นบวกเสมอเราใส่ประจุบวกไปเลยครับอีกตัวก็จะเป็นลบ โอเคไหมมีบวกก็มีลบไฮโดรเจนเป็นบวก เราก็เขียนแยกออกมาเลยไฮโดรเจนไฮโดรเจนก็เขียนตัวแรก นะครับเป็นไฮโดรเจนไอออน อ่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นลบก็ ซี แอล โอ สี่ ลบ นะครับแยกประจุก่อนให้ได้ก่อน สมบัติเป็นอะไรก็ มันละลายน้ำแล้วผ่านลูกศรมาแล้ว มันให้ไฮโดรเจนตามนิยามของอาร์เรเนียสก็เป็นอะไรครับ เป็นกรดโอเคไหมพอแตกตัวให้ไฮโดรเจน ตัวที่สองตัวที่สอง อ่าตัวที่สองนะ เราก็ดูครับนะดูว่ามันมีหน้าตาบางคนบอกอันนี้ไงไฮโดรเจนแยกนี้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าไฮโดรเจนตัวนั้นคู่กับ O เนี่ยนะครับแล้วก็มีโลหะอยู่ด้วย เห็นไหมเนี่ยโลหะลิเธียมหมู่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นพวกเบส นะแยกตรงนี้เลยนะครับ แยกระหว่าง O เอา โอ เอช มาไฮดรอกไซด์ไอออน เวลาเป็นพวกโลหะจะชอบเสียอิเล็กตรอนให้ไปเมื่อเสียจะเป็นบวกเมื่อเป็นโลหะสำหรับกรณีเบสนะ โลหะจะเป็นบวก หรือถ้าเราจำไม่ได้อย่างนี้เอาตัว โอ เอช ก่อน โอ เอช เนี่ยเป็นลบ โอเคนะฮะ โอ เอช จะเป็นลบเสมอเป็นเบส โอ เอช ลบ ทั้งหมดประจุรวมเป็นศูนย์ไง เนี่ย ด้านนี้เห็นไหมครับประจุรวมมันจะเป็นศูนย์ ฮัลโหลได้ยินเสียงครูอยู่หรือเปล่าครูหลุดไปไหมเนี่ย ยังได้ยินนะ โอเคอยู่นะครับคุณทิลาได้ยินไหม สายชนะ
ได้ยินค่ะ
อ่าอ่าโอเคกลัวว่าครูพูดอยู่คนเดียว อ่านะครับอันนี้ก็เราใส่เป็นลบ เมื่อ โอ เอช เป็นลบด้านหนึ่งตรงข้ามกันก็ต้องเป็นบวกเพราะรวมแล้วได้ศูนย์ ทำไมได้ศูนย์เพราะข้อนี้ไม่มีประจุเห็นไหมมันเป็นประจุศูนย์อยู่แล้วด้านหลังเนี่ย ก็เราก็ใส่เลยครับ นะตัวนี้ก็เป็น แอล ไอ นะลิเธียม
ครูคะครูได้บันทึกหน้าจอ
บันทึกอยู่นะบันทึกอยู่ มันมันสะดุดใช่ไหม เดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้ อ่าเดี๋ยวครูบันทึกไว้ครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงในไทม์ไลน์ของ อ่า Google Classroom แล้วก็เดี๋ยวไปย้อนดู นะเป็นบวกนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น โอ เอช ลบ โอ เอช ลบ นะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ งั้นเมื่อแตกตัวมามันได้ โอ เอช ลบมันเลยเป็นเบส แล้วก็เขียนเบสข้างหลัง อ่าข้อต่อไป ข้อต่อไปเนี่ยให้เราเติมสารตั้งต้นแล้วเพราะเพราะอะไรนี่ลูกศรอยู่นี่ ให้ผลิตภัณฑ์มาแล้ว แล้วให้เราเติมสารตั้งต้น นักเรียนก็ดูครับ นะตัวที่แสดงความเป็นกรดคือตัวไหนนี่เราดูก่อนมันเกิดอะไรขึ้น มีสารตัวเก่ามี เอช สาม โอ บวกหรือไฮโดรเนียมไอออนซึ่งมันมาจากน้ำที่รับโปรตอนหนึ่งตัวตัวนี้แสดงสมบัติเป็นกรดจำไว้นะเมื่อเกิดในสมการ เมื่อมันเป็นผลิตภัณฑ์เมื่อไหร่ มันจะมีสมบัติเป็นกรด นะครับ งั้นข้อนี้เราตอบอย่างนี้แล้วว่าสมบัติเป็นกรด เพราะมีไฮโดรเนียม แต่ เราจะย้อนกลับไปเขียนสารตั้งต้น แน่นอนสารตั้งต้นก็คือตัวนี้ครับมันแตกตัวให้มา แต่มันหายไปตัวหนึ่งคือไฮโดรเจนที่มันให้ไป ในนี้มีไฮโดรเจนเกินมาหนึ่งตัว นะครับโครงสร้างเดิมมันเป็นน้ำตัวนี้นะโครงสร้างเดิมเป็นน้ำนั่นเองก็เขียนได้เลยครับด้านหลังเนี่ยเป็นน้ำแน่นอน เอช ทู โอ เพราะอะไรเพราะนี่ไงเป็น liquid เป็นของเหลว นะไม่ใช่ aqueous aqueous คือสารละลายอันนี้เป็นสารบริสุทธิ์ก็ นะครับ liquid แสดงว่ามีการนะครับรับโปรตอนมาจากตัวนี้แล้วสังเกตไหมเนี่ยมันเป็นลบด้วยประจุลบแสดงว่าไฮโดรเจนมันหายไปหนึ่งไฮโดรเจนเป็นบวก เมื่อไฮโดรเจนกลับเข้ามาประจุลบจะหายไป นะครับ อ่า เมื่อไฮโดรเจนตัวนี้ออกไป ประจุบวกนี้จะหายไปด้วยก็เป็นน้ำ ตัวนี้จะกลายเป็นกรดนะซัลฟิวริก เอส สอง เอส โอ สี่ ไม่มีประจุแล้วนะเพราะว่าไฮโดรเจนกลับคืนมาแล้ว นะครับเวลามันจ่ายมันจ่ายไป อ่า ข้อต่อไปนะครับสังเกตจากอะไรนี่ดูผลิตภัณฑ์ก่อน มีโลหะประจุบวกมี โอ เอส นะครับมี โอ เอส ลบอ่า โอ เอส ลบแสดงสมบัติทันทีเลยเป็นกรดหรือเบส โอ เอส ลบเป็นกรดหรือเบสครับตัวนี้ ฮัลโหลฮัลโหล
เบสค่ะ
อ่าเป็นเบสเรารู้ทันทีเลยนะครับมันคือเบส เวลาสอบคะแนนครูก็จะออกประมาณอย่างเงี้ยนะครับเป็นเบส พอเป็นเบสเรามาดูตรงนี้นะ เอส อาร์ สตรอนเซียมใช่ไหมที่เราท่องกันตอนนั้นน่ะ สอง สองบวกเนี่ยแสดงว่าอยู่หมู่สองแน่นอนเพราะเสียอิเล็กตรอนแค่สองตัว สองบวกนะครับเวลาเราไปเขียนมันเราจะเขียนโครงสร้างได้กลับไป เวลานักเรียนเขียนนะนักเรียนก็เขียนตรงนี้ นะครับ เอส อาร์ เอส อาร์ สองบวก โอ เอส โอ เอส เนี่ยลบเดียว เวลาเขียนโครงสร้างย้อนกลับจับมันย้ายลงมาครับ จับตัวเลขสองย้ายลงมาด้านล่าง เลขหนึ่งก็ย้ายไปแต่เลขหนึ่งเขาไม่เขียนกันนะ จับย้ายจับย้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ แต่ต้องใส่วงเล็บนะเพราะถ้าเกิดเราใส่เลขสองข้างล่าง แบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นไฮโดรเจนห้อยสองเดี๋ยวคนดูจะงงให้เราใส่วงเล็บไปด้วย นะครับ วงเล็บคือทั้งหมด ห้อยสอง นะทั้งหมดห้อยสองแต่พอเราย้ายสองลงมาเลขสองนี้ประจุหายไปนะย้ายลบไปนะครับด้านบนประจุมันจะหายพอเราย้ายตัวเลขลงมาแล้วพอประจุมันดุลประจุแล้วจะเป็นอย่างนี้ สารตัวเดิมก็คือ เอส อาร์ วงเล็บ โอ เอส วงเล็บปิดแล้วก็ห้อยสองไว้ สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ ผ่านไหมครูแคปส่งให้ อ่าเทนจดอยู่เปล่าเทนถึงไหนแล้ว เทนไหนแล้วครับ เห็นอยู่ไหมเอ่ย อ่าต่อต่อนะครับ ต่อนะข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะครับทำไงดีเนี่ยก็ นะเราก็มีการจ่ายนะครับนี่ดูเราดูก่อนไอ้น้ำอันนี้มีไฮโดรเจนเห็นไหมไม่มี โอ เอช นะ O อยู่นี่ไม่เกี่ยวนะครับไฮโดรเจนอยู่แยกเดียวๆก็คือสมบัติมันเป็นอะไรแน่นอน มันเป็น กรดเพราะมีไฮโดรเจน นะครับกรดทำหน้าที่จ่ายโปรตอน นะจ่ายโปรตอนไฮโดรเจนออกไปตอนนี้ประจุรวมของกรดเป็นศูนย์เห็นไหมครับ ไม่มีประจุคือศูนย์อยู่มัน balance อยู่ เราจะแยกมันไฮโดรเจนออกไปไฮโดรเจนเป็นบวก นะเวลาแยกไฮโดรเจนไปนะครับเราก็เขียนอย่างนี้ เราเขียนแยกตรงนี้ใช่ไหมตึ๊บ นะ ไฮโดรเจนเป็นบวกอันนี้ก็ต้องเป็นลบโอเคไหมครับเพราะประจุมันเท่ากัน ลบนี่คือทั้งก้อนนะทั้งไฮโดรเจนและ O นะครับทั้งก้อนนี้เลยคือติดลบหนึ่ง เป็นในไนเตรตนะก็จะได้เป็น ทีนี้มันมีน้ำมาเห็นไหมครับมีน้ำเป็นโครงสร้างแสดงมันจ่ายโปรตอนนี้ให้น้ำ เมื่อจ่ายโปรตอนให้น้ำเหมือนสมการนี้เลยนะครับ นะ มันก็จะเหลือแค่อะไร เหลือแค่ เอ็น โอ สาม ลบ นะ และและนะครับ เมื่อน้ำรับโปรตอนมาจะกลายเป็น เอช สาม โอ บวก อ่าเป็นไฮโดรเนียมไอออน โอเคนี่คือหลักการเขียนสมการ นะเพื่อให้รู้ว่าตัวไหนเป็นกรดเป็นเบสตามหลักของ อาร์เรเนียสแต่อาร์เรเนียสมีข้อจำกัดที่ครูบอก มันต้องเป็นสารที่ละลายน้ำ เท่านั้นเห็นไหมเท่านั้น งั้นสารบางตัวมันอาจจะไม่ละลายน้ำก็ได้นะครับดังนั้นจึงทำให้ไม่นิยมเป็นวงกว้างนะไม่นิยมเป็นวงกว้าง จึงเกิดทฤษฎีใหม่ทฤษฎีหนึ่งนะฮะทฤษฎีสุดท้าย ทฤษฎีของเบอร์สเตดลาวรี่นะเบอร์สเตดและลาวรี่ ในปีสองสี่หกหกถัดมาอีกประมาณ สามสิบปีได้ใช่ไหม อ่ะหลักการมีแค่นี้เบอร์สเตดลาวรี่เบอร์สเตดและลาวรี่นะครับ สองคนนะ นะเบอร์สเตดโยฮันเนสนะ นิโคลัสนะครับอ่ะ กับโทมัสมาติน เราเรียกว่าทฤษฎีเบอร์สเตดลาวรี่เบอร์สเตดลาวรี่กล่าวง่ายๆกรดคือสารที่ให้โปรตอนโปรตอนคืออะไรนี่ เขานิยามว่าไฮโดรเจนบวกเป็นโปรตอนนะครับไม่ใช่ไฮโดรเจนไอออนแล้ว โปรตอนกรดคือสารที่ให้ไฮโดรเจนหรือให้โปรตอน เบสคือสารที่รับเห็นไหมง่ายเลย ไม่มีละลายน้ำไม่มีแล้วมีแค่นี้กรดคือสารที่ให้โปรตอนเบสคือสารที่รับโปรตอน นะครับมีมีอยู่แค่นี้ อ่าโอเคนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฉะนั้นเนี่ยก็ นะ เราก็ นะจะมาลองดูว่านิยามของ อ่า เบอร์นสเตดลาวรี่นะครับว่าไงบ้าง อ่าเดี๋ยวเรามาดู นะ เบิร์นสเตดลาวรี่นะครับกรดคือสารที่ให้เบสคือสารที่รับอ่าเดี๋ยวลองมาดูสมการนี้ ตามนิยามเขานะกรดคือตัวให้โปรตอน เช่น นะครับ อ่า เอส เอฟ เอส เอฟ นะกรด เอส เอฟ aqueous นะรวมกับนะครับแตกตัวกับน้ำ นะเกิด ฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้นะครับตัวที่ให้โปรตอนก็จะเป็น กรดคือ เอส เอฟ เนี่ยจ่าย หรือให้ไฮโดรเจนไอออนหรือโปรตอนไป ให้โปรตอนไป ตัวที่ให้โปรตอนตามนิยามของเบิร์นสเตดลาวรี่ก็เป็นกรด ตัวที่รับโปรตอนก็เป็น เบสโอเคไหม ซึ่งในในข้อสอบในหลักการเนี่ยเราต้องมาดูว่าอะไรให้อะไรรับเขาจะมีสมการให้เรานะครับงั้นให้ไปแล้วเนี่ยเขาจะก็จะเขียนเป็น S ลบ F ลบ aqueous บวกเมื่อน้ำได้รับโปรตอนก็จะเป็น เอส สาม โอ บวก aqueous เนี่ยเราจะเจอสมการอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าเป็นกรดเป็นเบส อย่างกรณีนี้นะครับ ตัวให้เป็นกรดตัวรับเป็นเบส ต่อไปต่อไป นะต่อไป อ่า C สามนะครับ C O O H อ่า บางคนเห็นบอกเฮ้ยนี่ไง โอ เอช เนี่ยกรดหรือเบสเนี่ยเนี่ย ต้องระวังนะครับ ตัวนี้มันถ้าเราดูตรงนี้ โอ เอช ปุ๊บเนี่ยตัวต่อไปไม่ใช่โลหะเลยเห็นไหม ถ้าเราจะแบ่งเป็นเบส โอ เอช เนี่ยอันนี้ไม่ใช่โลหะนะครับไม่ใช่เบสแน่นอนเพราะว่าเบสจะต้องจับกับโลหะ โอ เอช จับกับโลหะอันนี้เป็นเป็นกรด นะตัวนี้เป็นกรดคือแตกตัวแค่ตรงนี้ นะครับแตกตัวแค่ตรงนี้ก็จะบวกกับน้ำ อ่านั้นตัวที่จ่ายโปรตอนก็คือตัวนี้ นะครับตำแหน่งนี้ จ่ายโปรตอนให้น้ำ นะก็ จะทำหน้าที่เป็น กรดตัวนี้ตัวรับก็เป็นเบส นะครับเมื่อจ่ายไปเสร็จแล้วนะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบ พอจ่ายไปหนึ่งตัวจะติดลบ แล้วก็ aqueous อันนี้เป็น aqueous บวกกับไฮโดรเนียมไอออน อ่า อันนี้เป็นหลักการนะครับ แต่ว่าในการแตกตัวกรดเบสรับให้ตรงนี้ของเบอร์เซลลารี่มีการพูดถึงเรื่องคู่ด้วยเดี๋ยวครูอธิบายทีเดียวนะเรื่องคู่ นะคู่กรดคู่เบส คู่กรดคู่เบสด้วยนะครับ อธิบายนะเดี๋ยวอธิบาย ยังไงคู่กรดคู่เบส เพราะว่าในสมการบางทีไอ้พวกนี้เป็นกรดอ่อน ทั้ง ตัว นะครับ เอช เอฟ หรืออะซิติกเนี่ยเป็นกรดอ่อนทั้งคู่เวลาแตกตัวลูกศรไม่ได้ไป ไม่ได้ไปทางเดียวทางขวา มีไปและกลับด้วย ไปและกลับ ก็คือสามารถเกิดย้อนกลับมาได้ การเกิดย้อนกลับคืออย่างนี้ นะครับ ไฮโดรเนียมไอออนรับโปรตอนมา มันก็จะจ่ายคืนกลับไปเวลาย้อนกลับไปเป็นสารตั้งต้น การจะย้อนกลับไปคือจ่ายไฮโดรเจนคืนนะครับงั้นตัวที่จ่ายไฮโดรเจนนิยามของเบิร์นสเตดลอรี่ว่าไงนะตัวที่ให้โปรตอนจะเป็นอะไรครับ ตัวที่ให้โปรตอนจะเป็นอะไรกรดหรือเบส
หกค่ะ
อ่างั้นตัวนี้ตัวไหนเป็นกรด ตัวซ้ายมือหรือตัวขวามือ
ขวาค่ะ
อ่าตัวนี้จะเป็นกรดถูกต้องครับมันจะเป็นกรดเลย อีกตัวหนึ่งก็เป็นเบส เราจะดูสองทางนะครับดูตรงซ้าย ใครเป็นกรดเบสดูใครจ่ายใครรับดูประกอบซ้ายขวาเอา นะเราจะได้กรดเบสทั้งสองตัวทีนี้ ตัวเองของมันตัวเดิมมันนี่แหละมันเปลี่ยนรูปได้โดยมีความแตกต่างเรื่องไฮโดรเจนหมายความว่าไอ้ตัวนี้ตอนแรกเป็นกรดนะจ่ายโปรตอนเสร็จมันเปลี่ยนรูปไปกลายเป็น เป็นเบสในฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ เห็นไหมเราโยงตัวเดิมมาเลยนะ โยงตัวเดิมของมันเลยนะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้ นะอีกตัวหนึ่ง นะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวให้ครูให้เป็นสีเขียวแล้วกันอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ โอเคไหมครับ โยงคู่แบบนี้ไว้เลยนะเวลาครูสอบก็จะให้สมการอย่างนี้ให้เราโยง มันเป็นตัวเดิมมันนั่นแหละแต่เปลี่ยนรูปแค่ว่ามีมีไฮโดรเจนต่างกันมีโปรตอนไฮโดรเจนบวกต่างกัน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคู่กรดคู่เบสกัน ที่ครูโยงไว้เนี่ยคือเป็นคู่กรดคู่เบสนะครับคู่กรดคู่เบส อ่าเช่นอะไร อะซิติกเป็นกรด เป็นคู่กรดเนี่ยตัวนี้เป็นคู่กรดของ นะครับอะซิเตตไอออนคือเบส อันนี้คือคู่กรดคู่เบสกัน นะอ่าเวลาเวลาเราความหมายคือ เวลาเราเขียนนะก็ ซี เอช สาม ซี โอ เอส มีมีคู่ครับ มีคู่คู่มันคือใคร คู่มันคือใครนั่นเอง คู่มันคือเป็นเป็นกรดหรือเบส คู่มันเป็นกรดหรือเบส คู่ของอะซิติกเนี่ยคู่อะซิติกขึ้นก่อน คู่ของอะซิติกอะซิติกคู่ของอะซิติกเป็นกรดหรือเบสครับตัวนี้ กรดหรือเบส
เบส
อ่าเป็นเบสเราจึงเรียกว่าเป็นคู่เบสนะครับมีคู่นะแต่เป็นคู่เบส คู่เบสคือใครคือคือคือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบ เห็นไหมคู่เบส อ่า อันนี้เป็น นิยามอ่ะสุดท้ายจะจบแล้ว เอช สาม โอ บวกมีคู่มีคู่ มีมีคู่เป็นอะไร ต้องมาดูว่า เอช สาม โอ บวกหรือไฮโดรเนียมไอออนมันเป็นอะไรครับเป็นกรดหรือเบส ขวามือเลยเป็นเป็นกรดมันคู่มันต้องเป็นอะไรครับคู่มันก็ต้องเป็น ตรงข้ามกับมัน คู่มันจะกลายเป็น เป็นเบสป่ะ จำไว้นะ คู่กรดคู่เบสคู่จะตรงข้ามกับตัวเราเสมอนะครับ โอเคไหม อ่าคู่เบสก็คืออะไรก็คือคือคือ นะคู่เบสมันคือน้ำถูกไหมครับ เอช ทู โอ แล้วข้อสอบออกจะถามแบบนี้ให้ตอบ ว่าอะไรเป็นคู่กรดคู่เบส กัน นะมีคู่เป็นอะไรนะครับมีคู่เป็นกรดหรือมีคู่เป็นเบส ตรงนี้ผ่านไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแบบฝึกหัดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ป่ะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวต้องฟังซ้ำอีกอ่าอ่าพอได้นะ ชัยชนะชัยชนะถึงไหนแล้วชัยชนะ อ่าเดี๋ยวจะพอละ อ่านะครับอยู่ในหน้าที่เจ็ดนะไปอ่านได้นะครับคู่กรดคู่เบส หลักการแตกตัวนะเดี๋ยวอธิบายหลักการแตกตัวก็เป็นภาพมาให้นะครับการ แตกตัวของมัน นะตอนนี้มีไฮโดรเจนตัวตัวน้อยๆสีขาวนี่ไฮโดรเจน นะจ่ายไฮโดรเจนไปให้เดิมเนี่ยน้ำเนี่ย O ตัวตัวใหญ่หน่อย แล้วมีน้ำคือมีไฮโดรเจนคือสีขาว พอรับมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะสีขาวหายไปนะครับ มาติดสามที่เลยเป็น เอช สาม โอ บวก นะตัวนี้ก็เหลือเป็นลบ นะหลักการนี้เป็นภาพให้ดูนะครับ อ่า โอเคไหม เดี๋ยวดูซิว่ามี แบบฝึกหัดให้ดูไหมครับอ่างั้นเอาแค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยขึ้น ของริวอีท นะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นของริวอีท งั้นฝากตัวนี้ครับนี่ แบบหัด สิบจุดหนึ่ง นะ นะครับข้อหนึ่งกับข้อสอง เออข้อหนึ่งข้อสอง ข้อหนึ่งข้อสองทำเหมือนที่ครูทำให้ดูเลยนะครับสารใดเป็นกรดสารใดเป็นเบสโยงเลย นะโยงเส้นเลยอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างในข้อที่สองให้ดูแล้วกัน อ่าดูง่ายๆนะครับ ซี เอ็น เนี่ยดู ซี เอ็น ก่อนเห็นไหมเฮ้ย ซี เอ็น เป็นลบ นะขณะที่ฝั่งนี้ ซี เอ็น มีเป็นไงครับมีไฮโดรเจนเข้ามาอ่างั้นไอ้นี่คู่กันแน่ นั่นเลยก็โยงเลยครับ ตัวนี้คู่กัน แต่นี้ก่อนจะโยงคู่กันอย่างนี้ก่อน นะ ก็ดูว่าใครให้ใครรับก่อนนะครับ ซี เอ็น เนี่ย ติดลบอยู่นะแต่พอปฏิกิริยาผ่านไปไปทางขวา ซี เอ็น มีไฮโดรเจนเข้ามามีคนใจดีมาให้ไฮโดรเจนมัน แสดงว่ามันทำหน้าที่เป็นอะไรครับตัวนี้ ตัวนี้รับหรือให้
รับค่ะ
อ่ามันรับเข้ามามันรับมางั้นรับมาตามนิยามของบอนเซตลาวรี่บอนเซตลาวรี่ก็ว่าไงตัวที่รับจะกลายเป็น เป็นอะไรครับ ตัวรับจะกลายเป็น เบสป่ะตัวที่ให้จะกลายเป็น กรดโอเคไหม อ่าตัวรับเป็นเบสตัวให้เป็นกรดเราเรียนก็เขียนโยงเส้นไว้ตัวนี้เป็นเบสใช่ไหม อ่ามีคู่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นกรดใช่ไหมคู่มันคือตัวนี้ โอเคป่ะ คู่มันจะตรงข้ามกันเสมอง่ายไหมถ้าเราได้ตัวแรกตัวที่สองง่ายเลยครับ คู่มันจะตรงข้ามไอ้ตัวนี้เป็นเบส คู่มันก็ต้องเป็นอะไรตัวนี้ คู่อยู่ฝั่งนี้ต้องเป็นอะไรครับ อ่าคู่มันก็จะเป็นกรด ตัวนี้เป็นกรดคู่มันก็เป็นเบสง่าย ตอบแค่นี้ครับว่าอะไรเป็นกรดเป็นเบสสารใดเป็นเบสตามเบิร์นสเตดลาวรี่ก็ถามหาสารที่เป็นเบสอย่างเดียวเราก็ตอบข้อหนึ่งคือ ซี เอ็น ลบ โยงเสร็จนะครับก็ตอบว่า ซี เอ็น ลบเป็นเบส แค่นี้ทำได้ไหมครับ ได้ไหม โอเค
ได้ค่ะ
อ่าโอเคนะแค่นี้นะครับจะได้ อ่า จะได้แยกย้ายอ่าโอเค ฝากแค่ สิบจุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวหยุดแชร์ก่อน นะครับ เดี๋ยวครูไปลงในคลิปอธิบายนะใน YouTube ให้ทีหนึ่ง เดี๋ยวเช็คชื่อแล้วก็ แยกนะครับวันนี้จะสอนไปประมาณ เท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงเลยนะ